สวัสดีครับผมนายวงศ์สวัสดิ์วัชรบุตรครับ
ดิฉันนางสาวเมธาวีเทศนาค่ะเป็นนักเรียนชั้นม .5 ห้อง
6 5 7
657 นี่ค่ะกลุ่มของดิฉันชื่อกลุ่มว่า
หัวใจชายหนุ่ม ครับเราจะมารู้จักกับสมาชิกกันก่อนครับเริ่มจากหันซ้ายมาก่อนครับ
ชื่อคณะพรเอื้ออาชรพงศ์นะคะ อยู่ 657 ค่ะ ปุกปากชื่อชลลีชลีลาค่ะ อยู่ 657 ค่ะ ชื่อลีลาภาลนีสิทธิ์657
สวัสดีครับ ผมชื่อพานุพงศ์ประกอบครับ อยู่ 657 ครับ คงไม่เป็น 656 มาทำงานหรอกครับ
สวัสดีครับ ผมพีรวัตรไพบูลย์ศิริครับ อยู่ 657 เหมือนกันครับ อันนี้เป็นตากล้องของเรานะครับ
ครับสำหรับรายการวันนี้นะครับเราก็จะมานำทัวร์อุทยาน หุ่นขี้ผึ้งสยามครับ
อุทยานพึ่ง
ครับตอนนี้เราก็เดินเข้ามาข้างในแล้วครับตรงนี้เป็น
ค่ะ บ้านไทยกลางภาคกลาง
บ้าน ครับของภาคกลางครับเดี๋ยวตรงนี้จะยังไม่ใช่สถานีแรกนะครับของเราเดี๋ยวเราจะเดินตามพี่ไกด์ของเราครับของเราคือกลุ่ม B1 ครับตอนนี้ก็มาถึงฐานที่เขากำลังปั้นขี้ผึ้งหุ่นขี้ผึ้งนะครับ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะน้องก็อยู่ที่บ้านเรือนไทยภาคกลางนี่ดูเลยดู
เดี๋ยวเราจะพากันไปชมข้างบนกัน
นี่ ค่ะแต่ว่าดูก่อนหลังคาเห็นไหมเป็นยังไงทรงสูงใช่เอาไว้ระบายใช่แต่ก่อนมันร้อนใช่ไหมเอาไว้ระบายอากาศเอามาเดี๋ยวพาไปดู
ดูข้างบน
ถอดรองเท้าก่อนเอ๊ะ
สังเกตดูนะครับว่าบ้านจะไม่มีตะปูพี่ไกด์เขาบอกว่าไอ้เมื่อก่อนคนเมื่อก่อนเขาถือว่าไอ้ตะปูเขาเอาไว้ตอกลงศพเขาก็เลยไม่นิยมเอามาใช้ครับ
พวกเครื่องไม้เครื่องมือทำมาหากิน
พวกกระบุงกับหมวกทั้งหลายแหล่
ค่ะ
มีแชมป์ด้วยนะครับ
แนะน
คืออะไร
เอาไว้หาปลาทำอาหาร
ำอันนี้ค่ะไปหาปลาค่ะช้อนจุดอันนี้สอยมะม่วง
ใส่มะม่วงชัวร์
สูงสูง
นี้อะไรครับไข่ดักปลาช้อนปลา
อันนี้พวก ช้อนปลา
ฝั่งนู้นก็มี
เขาเรียก ใส่
เราอะไรกระเจ้า
สวัสดีกับเจ้า
กระเจ้าตอนนี้
หมูเฮา
อยู่ที่
ภาคเหนือ
ภาคเหนือ ก็ภาคเหนือนะครับไอ้พวกไม้ที่วัสดุที่เขาทำเขาจะทำให้มันชิดๆกันเนื่องจาก เวลาฤดูหนาวเนี่ยมันจะหนาวมากเขาก็เลยทำให้มันชิดๆกันเพื่อให้อบอุ่นแล้วก็มองขึ้นไปข้างบนครับมันจะมีกาแล
ตรงนี้เขาเรียกว่ากาแลนะคะ
เป็นเอกลักษณ์ของบ้านภาคเหนือครับ
สวัสดีครับตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่บ้านผากใต้นะครับผม ลักษณะ ของบ้านผากใต้นะครับ จะเป็นบ้านเรือนแฟนนะครับ
เดือดแฟน
สามารถ ต่อออกมาได้นะครับผม
มาต่อขยายได้ครับ
ทำเลเป็นภาษากลางนะ
ทานทะเลไม่เป็น <laughs> ส่วนมากครับจะเป็นเรือนแบบยกพื้นสูงแล้วก็หลังคานะครับ
ยกสูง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 
จะใช้วัสดุตามท้องถิ่น แต่ว่าก็ทำให้มันคงทนเขาก็เลยทำเป็นใช้วัสดุที่มันมีความแข็งแรง
สังเกตหลังคานะครับผม หลังคานั้นจะ หลาเตียนลงมาเพราะว่าผากใต้
หลาเตี้ย หลาเตี้ยลงมา
เพราะว่าผากใต้นั้นฝนตกมากนะครับทำให้น้ำฝนนั้นไล่ลงได้หายนะครับผม
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่กุฏิพระภาคกลางครับกุฏินี้ก็เป็นของหลวงปู่โตเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกัน
ค่ะพาขึ้นไป นี่ลักษณะของภาคกลางก็จะมีนี่เหมือนกับบ้านของทรงภาคกลางเลยนะคะเหมือนกันเลยใช่กลางมีประตู
มหาสังฆปรินายก Temple. Apart from being a specialist in astrology and linguistics, he had assisted and supported religious precepts and education, mainly to develop.
ครับเราก็เข้ามากันในถ้ำกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ชูชกครับร่างสมบูรณ์
ร่างสมบูรณ์
ก็บุรุษผู้มีอะไรนะ
เป็น perfectly อัปลักษณ์เลยทีเดียว ugly เลย
อัปลักษณ์ ทั้ง13ประการครับ
18
หู18นะครับ
ตายไม่น่าเกิดมาเลย
คนเอาเหรียญโยนนะครับ
โอ้
นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู
หามึงจะทำอะไร
มึงดูต่อไปนะครับ
ชูชก
ไอ้นี่ใครว่าพานเกียรติบุตรปะ
มีหมาด้วยหมาน่ารักเชียว
ไอ้มันใครวะจีบี้
ก็ตัวต่อไปนะครับรูปตอนชูชกจูงสองกุมาร ครับรูปต่อไปนะครับก็เป็นตอนที่ชูชกได้รับพระราชทานราชสมบัติของพระเจ้าอะไรสักอย่าง
ต่อไปแม่ง
โอ้ยกูนี่ก็มีโอ้ ก็ได้ข้าวมากินกันแบบอิ่มหนำสำราญนะครับ
มึงดูหุ่นต่อไปแล้วมึงขย้อนหมูเป้ออกมา
ก็เลยกินจนแบบลืมตัวครับต่อไปนะครับก็เป็น ตอนจุดพีคครับจุดพีคของเรื่องนี้
ชูชกท้องแตก
ชูชกท้องแตกแล้ว ลองเข้าไปดูใกล้ๆครับ
เราเข้ามาดูใกล้ๆครับ ตรงนี้นะครับเป็นลำไส้นะครับ
ข้าวไม่ลง โอ้ยเหี้ย
แล้วข้างบนก็เป็นกระเพาะนะครับ
เห็นแล้วทานข้าวไม่ลง
เลือด ทะลักนะครับนี้เราก็มาอยู่กันที่
ลานพระสามสมัยนะครับ
ร้าน ครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่สมัยเชียงแสนครับ
เชียงแสนนะครับ เราจะไปดูลักษณะของพระพุทธรูปสมัยเชียงแสนกันนะครับผม
สำหรับพระพุทธรูปสมัยเชียงแสนนะครับก็จะได้อิทธิพลมาจาก ทวารวดีครับก็คือ พระเกศาขึ้นคล้ายดอกบัวตูมครับข้างบน
สังเกตว่าสังฆาตินะครับ หรือว่าผ้าพาดบ่าจะสั้น มีพระวรากายอวบอิ่มนะครับ หน้าอวบอิ่มยิ้มแบบสำรวมนะครับผมนี่คือลักษณะของพระในสมัยเชียงแสนนะครับ
ครับสำหรับ พระพุทธรูปองค์ต่อไปนะครับ ก็อยู่ในสมัยของสุโขทัยครับ ก็สุโขทัยนะครับ ก็เป็น สมัยที่ อาณาจักรไทยเนี่ยรุ่งเรืองเรื่องวัฒนธรรมศิลปะที่สุดครับ ก็
พระพุทธรูปในสมัยสุโขทัยนะครับ จะแตกต่างจากสมัยเชียงแสนตรงที่ มีพระเกศานะครับ เป็นเปลวเพลิงนะครับ แล้วก็ผ้าสังฆาฏิเนี่ยจะยาว พระวรากายและพระพักตร์อวบอิ่มนะครับ พระนาสิกงุ้ม พระโขนงหรือว่าคิ้วเนี่ยโก่งนะครับซึ่งทำให้
ขนมแปลว่าหนม
รับกับรูปหน้านะครับผม ครับ
ครับสำหรับ
แล้วก็พระองค์นี้
องค์ต่อไปนะครับ
เป็นพระที่อยู่ในสมัยอยุธยานะครับ ได้รับอิทธิพลจากสมัยอู่ทองนะครับ
ต่อมาครับสุโขทัยก็มามีบทบาทกับศิลปะของสมัยอยุธยาครับก็เลยจะมีลักษณะคล้ายกับของสุโขทัยก็คือ มีปลายพระเกศาขึ้นเป็นรูปไฟ แล้วก็มีพระเกศาคล้ายหนามทุเรียนครับแหลมๆ
แต่ว่าสังเกตว่าพระพักตร์เนี่ยครับจะไม่ยิ้มแย้มอวบอิ่มเหมือนสมัยของเชียงแสนแล้วก็ สุโขทัยนะครับผมครับผมแล้วตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ลานพระอวโลกิเตศวรนะครับ หรือว่าเจ้าแม่กวนอิม แต่ว่าที่เห็นอยู่นี้มีชื่อว่าปางมหาราชลีลานะครับผมซึ่งตามประวัติเนี่ย เป็น
ผู้ชายครับเพศชาย
ผู้ชายครับผม
ซึ่ง ได้นำ พระไตรปิฎกเนี่ยจากอินเดียมาสู่จีน เพราะฉะนั้นในประวัติศาสตร์จีนสมัยแรกๆเนี่ยการสร้างก็จะเป็นเพศชายครับ ต่อมาก็จะกลายเป็นเจ้าแม่กวนอิม ครับนี่ก็เป็นประธานาธิบดีโฮจิมินห์ครับ แม่ชีเทเรซ่านะครับ นี่นะครับก็เป็นท่านประธานเหมาเจ๋อตุงแล้ว ตอนนี้เราก็มาอยู่ในหอ
เชิดชูเกียรตินะครับ ซึ่งในนี้นะครับจะมีเป็นรูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งนะครับ ของบุคคลสำคัญของประเทศไทยเราแล้วก็บุคคลต่างประเทศนะครับ ไปเราไปดูกัน นี่ก็
เป็นรายชื่อกับประวัตินะครับของบุคคลสำคัญ
ครับผม
ที่อยู่ในนี้
ที่อยู่ในนี้ไป ดูรอบๆดูครับ
ห้องนี้นะครับเป็นห้องของหม่อมหลวงปิ่นครับ ครับสำหรับห้องต่อไปนะครับ เป็นห้องของ
ยังไงบ้าง
ท่านสัญญาธรรมศักดิ์นะครับลืมแล้วเหรอจ๊ะ
ทำไมท่านไม่นั่ง
At the Central School,
นี่คืออาจารย์มนตรีตราโมทนะครับ หรือว่าศิลปิน ของเมืองไทยเรานะครับ อันนี้เป็นกรวันจักรีนะครับผม
เหมือนเนาะ
โอ้โห ผ้าม่านนะครับ
สุดยอด
เป็นรูปโน้ตครับ
เพลงโสมส่องแสงครับ
โสมส่องแสง
มาดู ห้องคุณสืบ อันนี้อาจารย์โตของเด็ก นี่คือ สืบนะครับจะเขียนนะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็กลับขึ้นมาบนรถทัวร์นะครับทริปของเราก็ได้จบลงแล้วนะครับสำหรับสถานที่เที่ยวนะครับก็คืออุทยานแห่งชาติที่พึ่งสยามไม่ใช่แห่งชาตินะอุทยานที่พึ่ง
เป็นทริปที่สนุกมาก
ที่พึ่งสยามนะครับ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดีแหล่งหนึ่งเลยครับ
เนี่ย เนาะ
ทั้งวิวทั้ง รายละเอียดนะครับ
ครับร้อนมากครับ
ก็วันว่างๆครับเสาร์อาทิตย์ใครที่อยากมาเที่ยวก็ใกล้ๆครับแค่ราชบุรีก็ลองหาโอกาสมาเที่ยวกันดูสำหรับวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ ราชบุรี บ๊ายบาย